สาวนวดในต่างแดนเนาะคือมันมี
ค่ะ
ไม่รู้ล่ะตีความกันยังไงก็อย่างนั้นแหละนะก็แล้วแต่คนจะตีความแล้วตอนที่เราต้องมาเริ่มอาชีพสาวนวดเนี่ยความคิดตอนนั้นเรากลัวปะหรือเรากังวลอะไรไหม
ค่ะ กลัวสิภาษาไม่ได้เลยนะมืดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาวะ ถ้าไม่ถ้าไม่เลือกที่จะเสี่ยง กูก็ต้องอยู่แบบนี้ แต่เชื่อไหมว่าพอมาอยู่ในจุดจุดเนี้ยสบายใจมากเลยนะ เขาไม่ได้บูลลี่เราเหมือนอย่างตอนเราทำร้านหมูกระทะอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราไปเสิร์ฟอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ยังล้อเราเล่นเป็นกระเทยพี่คิดดูเอาเฮ้ยไอ้ตุ๊ดมานี่ซีเก็บเงินอย่างเงี้ย
อืม อืม
ว้า
อืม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 
ทำไมวะ พี่เขาจะไหมทำไมวะ อะไรนักหนาวะหรือกูต้องแอปแมนแต่งตัวเป็นผู้ชายมาเสิร์ฟอย่างนี้เหรอถึงจะได้เลิกล้อกู
อืม อืม
แต่พอมันมาอยู่ตรงเนี้ย มาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย พี่เชื่อไหมลูกค้าไม่ได้มานั่งล้อหนูนะเขาให้เกียรติเราด้วยซ้ำหนูเลยรู้สึกว่าเออว่ะ ก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปแล้วแหละ หนูทำงานตรงนี้มาห้าปี
อืม
ใครใครจะมองว่ายังไง อาชีพนี้มันมีเกิดมันมีจริงๆ
อืม